มาแต่เช้าเลย ฮะ จะไปไหน หืม หนูจะไปไหน ไหนไหน มานี่ มานี่ มาเปิดบ้านให้ ไหน จะไปไหน หนูจะไปไหน มาหา มาทำอะไรคะ ฮะ มาทำอะไร มาทำอะไรคะ หิวข้าวเหรอ จะไปไหน ฮะ จะไปไหน มาแต่เช้าเลย ฮะ จะไปไหน หืม หนูจะไปไหน ไหนไหน มานี่ มานี่ มาเปิดบ้านให้ ไหน จะไปไหน หนูจะไปไหน มาหาเหรอคะ มาแต่เช้าเลย ไหน จะไปไหน หืม จะกินอะไร ไป จะไปทำงานแล้ว มา ไปทำงานไหม ไปทำงานด้วยไหมเนี่ย ไปด้วยไหม มา มา มาแล้ว เฮ้ย <laughs> นอนเล่นอยู่ข้างหลัง นอนเล่นอยู่หน้าบ้าน เฮ้ย ไหน เป็นอะไร หืม เฮ้ย มาอ้อนแต่เช้าเลยเนี่ย ไป จะไปทำงานแล้ว ไปทำงานก่อนนะ ไปด้วยไหม จะไปด้วยไหมเนี่ย ไปไหน เข้าบ้านแล้ว ออกมา ออกมา มานี่ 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 มาเร็วๆ มา ไปด้วยไหมเนี่ย วิ่งมา วิ่งมา มาเร็วๆ